เออ หนูไม่ใช่นางเอก ย่าเหลียวย่าแม่พ่อหน่วย
เรารักกันเถอะ
ไม่ต้องดันเมนแล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องยอมค่ะ สาดขี้มาจะให้สาดดอกไม้เหรอ ธุระเดี๋ยวเจอกันเลย แรงมาก คิดว่าด่าคนอื่นได้คนเดียวหรือไง สีมาวาศิลปินไม่ควรอ้าว กินข้าว บอกบุญแนวลงผิว ใช้ยี่ห้ออะไรมนตรา
มนตราสกินค่ะกับเคที่ดองค่ะ
มนตราสกินแล้วก็เคที่โด ไลฟ์ในไอจีไม่มีดราม่าเลยมีแต่คำถาม ไม่มีดราม่าแต่ว่ามีแต่คำถาม พี่ป่านบอก
นิรันดร์โอเคแล้วนะ
ดิวเด็กเหรอ ดิวเด็กกันเหรอ
ลาล่าเจ้าไปเจ้าคืนมาไป เลิศแม่แอน
นี่แหละก็ได้ได้ พี่นิรันดร์มาอยู่ก็กี่เดือนแล้วอ่ะพี่นิรันดร์สามเดือนยัง
โอ้โหแม่ตั้งแต่มกรา
สี่แล้วเหรอ เอาเหรอ
ใช่ค่ะก็ เดือนนี้
ห้าเดือนหกเดือน
ห้าเดือนแล้ว
ห้าหกเดือน
พี่รันห้าเดือน เสิร์ฟ
ใหม่ๆเลย
ก็มีพี่น้องแมนก็อยู่ขอนแก่นอยู่บ้านใกล้ๆกันเลย แล้วก็เดี๋ยว อันนี้กันมาแต่งหน้าแล้วก็มาซอยเหตุงานน้ำก็คือเออก็ดูแลกันไปมันจริงๆมันก็ไม่ได้ดูแลอะไรยาก
เบาแค่นี้
อืม
ก็ไม่รู้แลอะไรค่ะทำงานแค่ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วที่เหลือก็ใจ่จอย
ใช ใช่
กลับบ้านมาเป็นพี่น้องนั่งทานข้าวให้แบบ
ผัวกับนมหน่อยผัวข่อยก็รักลงเด้อเออเลิศนี่
มันอยู่ที่อะไรแม่ มันอยู่ที่ลีลาติ
อยู่ที่ลีลาและท่าทางเนาะ ใช่ครับ สำหรับเรื่องน้องหนูไม่ได้ เดี๋ยวให้เวลามันหน่อยให้เวลาสำหรับหนูนะคือถามว่าหนูนอยไหมหนูนอย หนูเสียใจ แต่ว่าหนูคิดว่าในอนาคต หนูก็คงมันก็คงจะจางและดีไปเอง แต่ถามว่า หนูหนูไม่ได้มีอะไรติดค้างนะคะ ก็มีแค่ความรู้สึกอะล่ะนิดๆหน่อยๆส่วนเรื่องอันนี้บ่บ่บ่ได้คิดว่าสิซังสิหยังเลยบ่บ่ได้มี
สเปรย์อะไร
ปกติ
สเปรย์อะไรไม่ได้ฉีดสเปรย์
ไม่ฉีดยัง สเปรย์
สเปรย์ไหนอยู่ไหน คุณนา ไม่มี ยังไม่ได้ฉีดสเปรย์
ข่อยเมื่อยเมื่อยตอบเรื่องจ่อยนี่ข่อยเมื่อยก็เรื่องอื่นอีก คือมันบ่แม่นอันนั้นเด้มันเข้ามาเทื่อละคนเทื่อละคนนั่นแหม อันคือก็ยังว่าควบคุมแนวกินกินเท่าที่คือกินน้อยลงน่ะแหมทุกคน คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่า อ้วนผอมมันต้องลดลงยังไง ก็อย่ากินอะไรที่มันจะทำให้อ้วนแค่นั้นเลย แล้วไม่ได้กินยากินอะไรเลยเฮ็ดให้ตายซะ เป็นคนกินข้าวมื้อละคาบอยู่แล้วกินคือดมเมาอยู่แล้ว บัดนี้จังลดแป้งจังงดความน้ำตาลความทอดความหยังลงบัดนี้จัง มันสิเอาหยังมาอ้วนบัดนี้มันก็จ่อยลง เฮ็ด เอาคือมีวินัยแหมอดทน ตั้งใจจริงๆอะทำ บ่แม่นอดข้าวสองมื้อมันไม่ให้อดแต่มันให้ลดลง ลดลงลดปริมาณลง ถ้าเจ้าทำงานเจ้าเดินบ่อยเจ้าก็กินได้เยอะอยู่นะเพราะว่าเจ้าได้รีแหละเจ้าได้ลีนออก ได้ได้ใช้มันออกไปแต่ว่าถ้าทำงานนั่งโต๊ะอยู่เฉยๆแล้วแบบเหมือนทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ มันไม่ค่อยได้รีแหละอะไม่ค่อยได้ อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามกิน กินให้มันน้อยๆลงแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมใน Google ง่ายๆเลย ยังเรื่องหนึ่งกับยังเรื่องหนึ่งเนาะ มู่เจ้าสิเอาอีหยังนำข่อยดูนี่ จะเอายังไงค่อยจะถูกใจ ค่อยจะพอใจ
เซตเดียวกัน
<laughs> กูเพิ่งเห็นกูเพิ่งเห็น
วันนี้เข้าธีมกันทุกคน
อะไรลายเหรอ
ใส่ชุด
จะ
ชุดลาย
ช้างแมน
อ้วน